เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีอยู่ผม J Channel นะครับผมวันนี้ก็เอ่อจะมาเล่นเซิร์ฟ เนาะ ไอ พี ก็เขียนให้ดูแล้วแหละ เออ นี่นะครับผมก็ เข้ามาได้เข้ามาดูกันได้เข้ามาเล่นกันได้นี่ก็เนี่ยนะครับผมผมก็ เป็นเซิร์ฟ Murder ที่ตอนนี้เปิดแล้วผมที่ผมบอกว่าไม่ค่อยเปิดแต่ตอนนี้เปิดแล้วนะครับผมสามารถเข้ามาดูได้ หรือว่าเล่นกันได้ก็มี Skywars กับ Murder ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่ โอเคตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟนะครับผมอยากเข้าก็เข้ามาได้นะครับผม อืม ตัว stream นี้มันอาจจะช้าหน่อยนะครับผม ต้องขออภัย ไอ พี ก็ให้แล้วเนาะ อืม เข้ามาดูกันได้ถ้าอยากเข้ามาดู โอเคเดี๋ยวเราเข้า YouTube ก่อนจะไปดูใน YouTube เราไลฟ์ยัง เข้ามาเข้ามาเล่นกันได้นะครับผม เสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับผม เข้ามาเข้ามาเล่นกันได้นะครับผม โอเค ก็ รอเนาะคุณผู้ชมมาดู ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณผู้ชมมาดูหรือยังก็ยังไม่รู้เนาะ อืม แม้ชีวิตทั้งนานทำไม่นานแบบนี้สวัสดีคนดูหนึ่งคนด้วยหรือว่าผมเองหรือเปล่าไม่รู้ คิดว่าหนึ่งคน อืมนะครับผมก็อ่า ก็เข้ามาเล่นเซิร์ฟได้ตอนนี้ก็รออยู่ในเซิร์ฟนะครับผม รออยู่เซิร์ฟสามารถเข้ามาเซิร์ฟได้ก็ คนเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยหรือว่าถ้าอยากให้เพื่อนดูด้วยก็กดแชร์นะครับผมหรือคนเก่าก็เหมือนกันนะผมกดไลค์หรือว่ากด subscribe เออนั่นแหละมันก็กดแล้วนี่หว่าเออไม่เป็นไร ทีนี้ก็ผ่านไปสามนาทีละรอผู้ชมเข้ามาเล่นเซิร์ฟอยู่นะครับผม คือเอาง่ายๆอ่ะเออเซิร์ฟนี้ก็ มินิเกมมาแน่นอนเดี๋ยวก็กำลังทำอยู่ รอคุณผู้ชมเอ่อคอมเมนต์ว่าจะเล่นไหมหรือไม่เล่นนะครับผม พี่สวัสดีครับเอ่อ ครับว่าไงครับสวัสดีเออว่าไงครับ ว่ามาว่ามา มีแล้วครับว่ามาเลยครับ มีแล้วครับ เงียบกิ๊บ สวัสดีคุณอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยเข้าใจ ไอพีนี้เลยนะ ไหมครับเท่าเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ เออ ตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ดถึงหนึ่งจุดศูนย์จุดเก้าครับผมก็เข้าเล่นเซิร์ฟนี้ได้เข้ามาเล่นได้เลย คือน้องต้องการถามว่าเวอร์ชันอะไรใช่ไหมก็นั่นแหละพี่บอกไปละ อืมนะครับผม โอเค ก็ คนดูอาจจะไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะ มันไม่ค่อยแจ้งเตือน live stream ไม่แน่ผมก็จะใช้อีกแอปหนึ่ง live stream นี่ก็ผ่านมาห้านาทีแล้วเนี่ย นี่เออเข้ามาเล่นได้เซิร์ฟนี้พี่ให้ ไอ พี ไปแล้ว พี่ตอนนี้พี่อยู่เอ่อในนี่แหละ อยู่ในเซิร์ฟนี่แหละเข้ามาเล่นได้เลย เพิ่งโปรโมทเซิร์ฟไปเมื่อสองวันนี่หรือว่าเมื่อวันซืนเอ้ยหรือว่าเมื่อวานวะน่าจะเมื่อวานเออนั่นแหละ เมื่อวานมันปิดพอดีไงเซิร์ฟ เขาแก้ map อันนี้ในนี้เสร็จแล้วแหละก็เข้ามาเล่นเลย Murder มีอยู่สามห้อง SkyWars สองห้องนะครับผมก็มินิเกมต่างๆต่อไปก็ไม่รู้นะว่าว่าจะเออ จะเป็นมินิเกมอะไรต้องถามเจ้าของเซิร์ฟอีกทีหนึ่ง เข้าเล่นได้เหงาตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเหงามาก เล่นเลยครับ เล่น อ๋อ เล่นเลย คือยังไงน้องจะเข้ามาเล่นด้วยหรือว่า ยังไง แปลกเนาะ คนติดตามพี่ต้อง เออ คนติดตามพี่เท่าไหร่นะ สองร้อย แต่คนดู หนึ่งคน นายน้อย ครับ อ๋อ ชื่อนายน้อย อ๋อ หรือว่าครูที่ให้คือน้องชื่อน้อยว่างั้น อืม อือฮึ รู้สึกว่าตอนนี้มีพี่อยู่คนเดียวในเซิร์ฟวาเวเหงามาก พร้อมกับแท่งเบสอีกหนึ่งอัน ปกติมันจะขึ้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่แน่เดี๋ยวพี่ก็จะลองเอ่อกด live stream ใหม่อีกทีหนึ่ง ว่ามันไม่ขึ้นอ่ะ โอ้ย เนี่ยพี่เล่นอยู่อีกเครื่องเนี่ยเข้ามาเล่นได้เลย งั้นเดี๋ยวพี่ลองอยู่ส่งสงสัยพี่ต้องใช้แอปหนึ่งละมั้งเนี่ย เล่นเลยครับเล่นครับ อ๋อ โอเค โอเค รู้สึกว่าขนนี่มันหายไปนะหมดเนี่ย เออเดี๋ยวผมขอบอกคนนี้เฟซก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม รอสักครู่ รอแป๊บรอแป๊บ ชื่อนาย อ๋อ น้องชื่อนาย ใช่ไหม น้องชื่อนาย อ๋อ อ๋อ น้องชื่อนาย โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไม่ว่าอะไร ไม่ว่าอะไรกันก็เดี๋ยวพี่ก็จะขอลอง stream กดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเริ่ม stream ใหม่ผมพี่ลองใช้อีกแอปหนึ่งแล้วกัน อ๋อโอเค เจอกันนะ บ๊ายบาย